สวัสดีค่ะ ชื่อต้อมอัญชลี เก้ามณีโชตินะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจค่ะ น้องพิษณุจิระชวดีค่ะ อยู่ภายใต้สายงานของพี่หมอกล้องธกรพัฒนาเพชรนั่นเองค่ะ พี่ต้อมนะคะก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำธุรกิจนะคะโอเมก้า3นะคะร่วมกับธุรกิจส่วนตัวค่ะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ส่งต่อง่ายรับต่อง่ายด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะสินค้าของเรานะคะ เป็นงานวิจัยส่งออกค่ะนะคะ แล้วก็ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักล้านค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะวันนี้นะคะ ดูแลตัวเองนะคะ และคนที่เรารักทั้งครอบครัวนะคะ แล้วแค่กินดีแล้วไปส่งต่อเท่านั้นเองค่ะเนาะแล้วก็นะคะที่สำคัญจะได้ในเรื่องของแผนธุรกิจมาด้วยค่ะ ซึ่งทำง่ายและได้จริงๆเลยนะคะ แค่นะคะนำตัวเราเนี่ยแหละค่ะสุขภาพดีแล้วไป present เองนะคะ ก็สามารถรับส่วนแบ่งการตลาดได้สูงถึง 60% เลยค่ะ จะดีกว่าไหมคะวันนี้บริษัทไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีก็ไม่ต้องทำด้วยค่ะ แค่ซื้อสินค้านะคะ เพื่อมาดูแลตัวเองก่อนเลยค่ะ แล้วกินดีไปบอกต่อนะคะ พอสุขภาพดีแล้วนะคะ ก็นะคะมารับเป็นส่วนลดเงินทอนนะคะ แล้วก็มาทำธุรกิจซึ่งง่ายมากๆเลยค่ะทำแค่2ข้อเท่านั้นค่ะ ของเราเงื่อนไขก็น้อยมากๆเลยในเรื่องของแผนธุรกิจนะคะ เพราะว่าแผนของเรามีทั้งหมด5ข้อทำแค่2ข้อค่ะ ในเรื่องของการแนะนำหรือการบริหารทีมถ้ายังไม่เป็นก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เงื่อนไขน้อยตรงที่ รู้จักคนน้อยก็ทำได้ค่ะ ไม่มีประสบการณ์ก็ทำได้ ไม่เก่งก็ยังทำได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะทำงานเป็นทีมนั่นเองค่ะ จะดีกว่าไหมคะวันนี้นะคะ งานออนไลน์เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ ยังเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานเราได้ด้วยค่ะ วันนี้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้ามีกระเป๋าอีกหนึ่งช่องทางจะดีกว่าไหมคะ วันนี้นะคะที่นี่นะคะ RichHappy ของเรานะคะ มีผู้ที่สำเร็จนะคะ แตะรายได้สูงสุดวันละ 15,000 บาทแล้ว 35 ท่านค่ะ ไม่ยากจริงๆนะคะ ง่ายมากๆ เพราะวันนี้ค่ะ เราทำงานเป็นทีมค่ะ ไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ เราช่วยกันทำค่ะเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะเราจะมีแม่ทัพแม่ทีมที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมใช้ค่ะ ให้เราไว้ใช้งานออนไลน์อะค่ะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้ต้อมก็อยากให้พี่น้องทุกท่านนะคะ เปิดใจเลยค่ะ เปิดใจมารับนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของรายได้ค่ะ ที่บอกได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สุดยอดกับงานเครือข่ายที่นี่มากค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านี้เลยค่ะ เรานะคะได้ทานสินค้าที่เป็นออร์แกนิก 100% แน่นอนเลยค่ะ วันนี้บอกได้เลยนะคะ ธุรกิจที่ RichHappy ของเราทำง่ายและได้เงินจริงๆค่ะ ต้อมก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะทำธุรกิจด้วยกันนะคะสำเร็จและรวยที่นี่แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ